โจ้มีคนถามว่า คิดยังไงถึงมาเปิดบริษัท กาแฟเพื่อสุขภาพ และอีกหลาย ๆ อย่าง
อ๋อ ก็เราไล่ ทดลองกินเองก่อนแล้วนะทดลองกินเองก่อนแล้ว อ่า ก็กินกาแฟตอนนี้เลยนะ กาแฟดีมาไลท์เนี่ย กินแล้วโอ้โหว้าวมาก กินแค่สี่ซองเองนะ นิ้วที่เคยจิกกันนะจิกกันเป็นยี่สิบกว่าปีตอนนี้นิ้วไม่จิกแล้วเว้ยเออมันว้าวมากโจ โจเอ้ย มันว้าวมาก นิ้วที่เคยจิกยี่สิบกว่าปีตอนนี้ไม่จิกแล้ว นี่เลย แล้วก็ดีมูเน่นะนี่เรากินดีมูเน่อยู่เมื่อกี้กำลังกินอยู่ฉีกซองกินได้เลยอ่าหลังจากกินตอนนี้แล้วดีมูเน่เนี่ย แขนก็กระตุกน้อยลงนี่ตอนนี้เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยฉีกแล้วกินเลย แขนก็กระตุกน้อยลงอีกโจ มันว้าวมาก มันว้าวมาก เราบอกเลยมันว้าวมากกาแฟเพื่อสุขภาพ บริษัทที่เราเป็นประธานเนี่ย สุดยอดจริงๆ